สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LuckyDayCafe นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Pressure Washer นะครับผมตัวนี้เป็นตัว ปั๊มฉีดน้ำแรงดันนะครับผม จะเรียกว่าแรงดันสูงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้เน้น เอามาเพื่อใช้แรงดันสูงครับ ตัวนี้มันจะสเปคเขาจะอยู่ที่ 24.8 บาร์นะครับ ก็สาเหตุที่เราเลือกอันเนี้ย เพราะว่า 1 เราจะเอาไปทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง มันต้องการฉีดในการไล่ เราต้องการฉีดในการไล่พวกขี้นกหรืออะไร สิ่งสกปรกต่างๆที่ติดตามแผงโซลาร์เซลล์หรือ อุปกรณ์ต่างๆก็แล้วแต่ที่เราจะไปใช้ในอเนกประสงค์นะครับ แต่เราไม่ต้องการแรงดันที่สูงมากจนเกินไป อาจจะทำให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นเสียหายได้ เช่น เราเอาไปฉีดล้างรถ แล้ว ถ้าปั๊มมันแรงดันสูงเกินไป อาจจะทำให้สี ร่อนสีหลุดอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเอาไป ฉีดในแผงโซลาร์เซลล์ก็อาจจะทำให้เกิด รอยร้าวตามกระจกของเซลล์แผงโซลาร์เซลล์ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสั่งเป็นแค่24 บาร์พอครับ ไม่เอาถึงขั้นแบบเป็น100 บาร์ ตัวนี้ก็เซ็ตตัวนี้นะครับ สเปคเขาก็จะเป็น 20 โวลต์ Max นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะซื้อมาแบบเฉพาะเครื่อง เพราะฉะนั้นมันราคาเขาจะขายที่ 1,700 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ขายเต็มเลยก็จะมีแบตเตอรี่ด้วย มี ที่ชาร์จด้วย แต่ว่าราคามันจะสูงกว่านี้ครับ สูงกว่านี้เยอะ เพราะว่ามันจะไปแพงที่แบตเตอรี่แล้ว แบตเตอรี่ก็จะลูกหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 1,500 ถ้าผมจำราคาแบตเตอรี่ไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อแยกมาครับ ก็จะมีปั๊มข้างในกล่องนะครับ มีปั๊มแล้วก็มีสายน้ำแรงดันนะครับ แล้วก็มีหัวปรับ สามารถฉีดได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสาย เอาไว้สำหรับเสียบก๊อกนะ กรณีเราใช้ต่อตรงกับก๊อกเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องไปดูดในแท้งน้ำหรือถังน้ำนะครับ ก็จะเป็นสายเสียบเร็วครับ เขาจะเรียกว่าหัวเสียบเร็ว ก็สำหรับตัวปืน ครับ เขาก็จะมีตัวนี้มาด้วยกา น้ำนะครับ ก็เอาไว้ สำหรับเวลาเรา พ่นใส่พวกฟองพวกอะไรนะครับ เอาไว้พ่น อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนล้างให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะมีมารีวิวการใช้งานจริงนะครับโดยใช้แบตเตอรี่นะ ตัวนี้ก็จะมีการปรับหัวได้หลายหัวนะครับด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นหัวลักษณะแบบบัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถปรับเป็นพ่นหมอกก็ได้ อย่างนี้เลย พ่นหมอก สำหรับคนที่แบบ อยากเอาไปรดน้ำหรือ เอาไว้ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยครับได้ ทั้งคู่ปรับเป็นหัวพ่นหมอกก็ได้เป็นบัวรดน้ำก็ได้นะครับ บัวรดน้ำ ครับ ดี work มากครับผม แล้วก็ปรับเป็นหัวแบบ หัวละอองเล็กก็ได้นะ อ๋ออันนี้ปรับไม่สุด อันนี้กรณีแบบฉีดมุมขึ้นข้างบน ฉีดขึ้นข้างบน แล้วก็จะมีเป็นฉีด แนวพุ่งครับอย่างนี้ ก็จะเน้นเรื่องของความแรง เน้นเรื่องความแรงด้วย ได้เลย อันนี้ก็หัว15องศา หัว15องศาก็จะเป็นมุมกว้างขึ้น แล้วก็หัว25องศา แล้วก็นี่หัว40องศา ก็ลักษณะการใช้งานมันจะเป็น เราปรับพ่นหมอกได้ทั้งหมด หลายองศานะครับ40องศา25องศาแล้วก็15องศานะครับที่เป็นพ่นหมอก แล้วก็อันนี้ฉีดเน้นแรงดันเลยก็คือจะเป็น0องศา ครับแล้วก็อันนี้กรณีแบบเข้าไม่ถึงด้านบนอะไรฉีดตามซอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปรับเป็นแนวอัพได้ ครับแล้วก็เป็นฝักบัวรดน้ำ